วัสดีค่ะ ชื่อคิดค่ะ
เอ่อแล้วก็ปริญญาตรีเอ่อจบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ
หมูกรอบคือ
หมูกรอบก็คือหมูหมูกรอบอะ
<laughs>
น้องคิดกับน้องพีทเนี่ยก็ผ่านช่วงเวลา
ก็ค่ะ
ชีวิตมัธยมมาอย่างอย่างยากลำบากใช่ไหม
เข้มเข้มเข้มงวดนิดหน่อย
เข้มงวดเป็นไข้ตัวร้อนอย่างเงี้ยอาจารย์ที่โรงเรียนก็ไม่ให้พักใช่ไหมยังให้มาเรียนแล้วก็ให้อ่านหนังสืออยู่
ใช่ใช่
อืม
หกโมงสี่สิบแล้วก็เรียนตั้งแต่เช้า
อ่า ใช่เพราะว่าอัตราการฆ่าตัวตายในประเทศจีนก็เยอะใช่ไหมเพราะนักเรียนแบบเรียนเครียดกันมากสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวนะครับอยู่กับผมเค้กเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำพิเศษขึ้นมาคั่นกลางระหว่างทริปเที่ยวต่างประเทศนะตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยปักกิ่งนะวันนี้ผมก็มีนัดกับสาวจีนสองคนนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาเอกวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับก็ผมรู้จักมาสักพักหนึ่งแล้วแหละเราเห็นว่าน้องเขาพูดภาษาไทยเก่งดีเลยชวนเอ่อมาออกคลิปนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาน้องๆเขาเนี่ยไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักศึกษาเอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยภาษาไทยเขาจะเก่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเจอกัน เจอน้องๆแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ
ค่ะพี่
สวัสดีครับอัดแล้ว
อะไรคะ
ถ่ายอยู่
โอ้เหรอ
<laughs>
<laughs> เป็นเพื่อนของของหนูค่ะชื่อพีท
อ๋อ
ก็รุ่นเดียวกัน
ชื่อพีทเหรอครับ
ใช่ ค่ะ
อ๋อเป็นสาสาขาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อ่าให้ให้แนะนำตัวก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ชื่อคิดค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาเอกภาษาไทยของมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ
อ่า
เรียนปโทอยู่
ปโทอยู่ใช่ไหมปปตรีจบที่ไหนครับ
ใช่ปีหนึ่ง จบที่เอ่อมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งค่ะ 北外ค่ะ
เอกภาษาไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องพีทล่ะ
เราก็รุ่นเดียวกันก็เรียนภาษาไทยค่ะแล้วก็ชื่อพีท
โอ้ ครับ
เอ่อแล้วก็ปริญญาตรีเอ่อจบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ
อ่าเอกภาษาไทยโอ้
ใช่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่พูดพูดไทยเก่งทั้งสองคนเลย
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยตกใจ
ขอบคุณค่ะ
พี่
เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารไทยแล้วกันเพราะว่า
ค่ะที่ไหนคะพี่
ให้ไทย
อ๋อ
ให้ไทย
ไทยไทยไม่ไม่เคยไปค่ะ
เคย คิดน่าจะเคยไปร้านไอ้ไทเฟิงนะ
ใช่ค่ะรักไทย
เคยไปกี่เคยไปกี่ครั้งละ
น่าจะสามสี่ครั้งแล้วค่ะ
อู้แล้วแล้วแล้วพี่เคยไปปะ
รักไทย
ยังไม่รู้
ก็เดี๋ยวจะพาไปเพราะว่าเดี๋ยวติดต่อ เอ่อบอกพี่แม่แม่ครัวไปละแม่แอนแม่แอนแม่แอนเป็นเป็นฉูซือที่นั่นโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันร้านอาหารไทยนะครับไป
เออค่ะ
เอาไม่นั่งเหรอ เอาไม่นั่ง โอเค นั่งไหมไปนั่งดิ ไม่นั่งเหรอ อ๋อ วันนี้เป็นวันสอบ gaokao หรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กจีนนะ เขาก็จะมีแบบว่าอวยพรใช่ไหม
อวยพรค่ะ แล้วก็มีของที่เตรียมให้กับนักศึกษาที่ใกล้เข้า
ที่มาสอบใช่ไหม
ที่ที่ไปสอบ
อ๋อ
ใช่อย่างเช่นมีน้ำน้ำเปล่า
ให้ฟรีสำหรับ
ใช่ให้ฟรี
สำหรับนักศึกษาที่มาสอบ
ใช่
อ๋อ โอเค
อันนี้คือไม่รู้ว่าจะแปลยังไงค่ะ
อ๋อ
降温贴จะทำให้แบบ
อ๋อเจียงวน ร่างกายเย็น
ใช่ร่างกายเย็น
โอเค โอเคครับทุกคน เราก็มาถึงสถานีตรงต้าเฉียวแล้วนะ ก็นั่งรถมาเหนื่อยไหม
อืมยาวนานค่ะใช่ชั่วชั่วโมงใช่ไหมคะ
แต่ว่า อะไรนะ
เราใช้ประมาณชั่วโมงถึง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สี่สิบนาทีประมาณนี้
อ๋อ
จากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง อ่า น้องพีทยังไม่เคยมากินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยมากิน น้องคิดอะมากินบ่อยมาก
ใช่ค่ะเคยพาเพื่อนไปกินค่ะรู้สึกว่าน่ากินน่ากินมาก
อ่า อ๋อ น้องพีทชอบเมนูอะไรที่สุดในอาหารไทย
เอ่อ ส้มตำ
ส้มตำ
รู้สึกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้กินอย่างแบบไทยแท้อะ
อ่า ส่วนน้องคิดเนี่ยแน่นอนก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะ
ใช่ ใช่เคยพาไปกินแล้ว
ใช่ค่ะ
หิวกันแล้วใช่ป่ะตอนนี้
ใช่
พี่ก็หิว ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย มีน้องคิดได้กินคนเดียว เออ
<laughs> ใช่
บรรยากาศปักกิ่งตอนต้นเดือนมิถุนายนนะ ร้อนมาก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ เฮ้ย ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศานะ
ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนขนาดนั้น
ร้อน
<laughs> อยู่ไทย สี่สิบ องศานะ
โอ้โฮ
สองคนนี้เขาจะไปไทยช่วงเดือน เอ่อ
สิงหา
สิงหาคมนะครับผมถ้าเกิดใครใครอยากให้ลูกเรียนภาษาจีนติดต่อสองคนนี้ได้นะ
ใช่ค่ะ
เก่งภาษาไทยทั้งสองคนเลย
โอเคติดต่อมานะคะ
<laughs> แต่ว่าอากาศไทยร้อนกว่าที่นี่ประมาณสองเท่า เอ้ยสิบเท่าเลยนะ
อ๋อ
ใช่
ถ้าสิงหาคมมันแบบนี้เหรอจะจะเย็นด้วยไหมคะ
สิงหาร้อนกว่านี้ พี่ว่าประเทศไทยอ่ะ ร้อนทั้งปี
โอเค
เคยได้ยินคำนี้ไหม泰国有三个季节
是夏季夏季和夏季<laughs>
热热很热非常热 <laughs> ก็คือน้องสองคนจะไปเรียนที่จุฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะที่อักษรศาสตร์ค่ะ
ใช่
ที่อักษรจุฬานะครับ ไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติม
ใช่
ใช่
ห้าเดือน
ห้าเดือนเทอมหน้า
น้องพีทเป็นคนยูนนาน
ใช่
ใกล้ๆสิบสองวันนา อันนี้ถามคำถามเดิม <laughs> เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้อัดไว้
ใช่ แล้วก็วัฒนธรรมและ
เออใช่ค่ะ
วัฒนธรรมและภาษาก็คล้ายคลึงกัน
คล้ายคลึงกันใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วน้องเอ่อพีทพูดได้กี่ภาษานะ
พูดได้กี่ภาษา
อ่า
ภาษาจีน
ภาษาจีนอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
อ่าภาษาอังกฤษ
อืม
ก็สามอย่างค่ะ
อังกฤษภาษาไทยโอ้เหมือนกันเลย
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาท้องถิ่นด้วย
ภาษาท้องถิ่นด้วยโอ้เป็นสี่สี่แล้ว
ก็สี่อย่างแล้ว
สี่ภาษา
ภาษาลาวด้วย ถ้าเกิดพูดไทยได้แสดงว่าพูดภาษาลาวได้ด้วย
แม่น
แม่น
แม่นเลย
<laughs>
คิดก็เหมือนกัน เฮ้ยคิดก็พูดภาษาท้องถิ่นของบ้านตัวเองได้
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้เป็นคนฝูเจี้ยนนะครับ
คือโตโต
ฮกเกี้ยน
เฮ้ยฮกเกี้ยนใช่
ที่ฮกเกี้ยนแต่พ่อมาจากเสฉวนแล้วก็แม่มาจากซีเอ่อเจียงซี
อืม อ่า
แล้วก็พ่อกับแม่จะพูดแมนดารินที่บ้านค่ะ
อ่า
จะ
อ๋อ
ไม่รู้จักพูดภาษาท้องถิ่น
ก็เลยพูดภาษาท้องถิ่นไม่ได้
ใช่ค่ะ
พูดได้แต่แบบภาษาจีนกลางแบบผู่ตงฮว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วปกติสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือว่าเรียนในคลาสเรียนเนี่ยพูดภาษาไทยด้วยกันไหมหรือพูดแต่ภาษาจีน
ไม่พูดค่ะ
เหรอ
บางทีค่ะ
แอบพูด <laughs>
แอบแอบต้องแอบพูดด้วยเหรอ
พูดพูด
ถ้าไม่ให้คนอื่นเขาฟัง
ใช่
อ๋อ
ฟังเข้าใจเราก็
ใช่
เหมือนกับคนไทยเรียนภาษาจีนแหละเวลาเวลาเราไปข้างนอกเงี้ยเราไม่อยากให้คนอื่นเขารู้เรื่องด้วยเราก็พูดภาษาจีนกันหรือว่าพูดภาษาที่แบบว่าคนอื่นเขาฟังไม่เข้าใจ
โอ้ แต่ตอนนี้ไทยน่าจะมีคนจีนเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้ยเยอะมาก
เยอะมาก
คนจีนเยอะมากที่ไทย
อืม
มีทั้งไปทำงานไปลงทุนไปเรียนไปเที่ยวตอนนี้คือนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวประเทศไทยอ่ะเอ่อช่วงช่วงหลังโควิดใหม่ๆอ่ะจะเป็นอินเดียอันดับหนึ่ง
ไปศึกษา อ๋อ อืม อืม
ตอนนี้ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวจีน
อ๋อ
กลับมาครองแชมป์อันดับหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ใช่อ่าถึงแล้วร้านรักไทยไปนี่รักไทยอันนี้แม่แอนนะครับแม่แม่ครัวของเรา
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้น้องคิด
ค่ะ
ค่ะชื่อคิดค่ะ
น้องน้องพีท
เออค่ะคนคนอ๋ออ๋ออ๋อคนหญิงคนหญิงคนหญิง
เป็นคนจีนหมดเลยแต่พูดภาษาไทยได้
ค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้แม่แอนแม่แอนเรียกว่าแม่แอน
แม่เองค่ะ
ดีแม่ดีใจนะคะได้แบบว่าลองมาชิมอาหารไทยที่เป็นไทยแท้อ่า
ครับ
ค่ะเคยเคยมาหลายครั้งแล้วข้าวสวนน่ากินมาก
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้อันนี้เขาจะไปไทยกันด้วยเดือนสิงหาเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวภูเก็ตด้วย
ใช่
อ๋อ
แม่แม่เนี่ยคนภูเก็ต
โอ้
อ๋อ
ใช่
น่าจะไปมีโอกาสไปเที่ยว
หัวใจ กะตะ
กระดาษ
ตุ้ยกะตะกะตะการุนป่าตอง
อ่า
อ๋อ
อ่า
นั้นน่าจะมีโอกาสไปเที่ยวบ้านเกิดของแม่แอนนะคะ
กาตาชี
ค่ะได้ได้ค่ะอยู่อยู่ที่กะตะหาดกะตะ
ผัดกระดาษโอ้นี่คือกระดาษชาชาทันใช่ไหม
อ่า
ใช่
ผัดกระดาษ
หาดมันดีหลายหาดไงหาดป่าตองหาดกะตะ
หาดหาด หาดการุณ
อ๋อ
เออ
แล้วไปพักแถวไหนคะ
พักที่น่าจะอยู่รอบเอ่อจุฬาค่ะเพราะว่าเราจะไปเอาไม่ค่ะเอาหมายถึงถ้าไปเที่ยวภูเก็ตจะพักที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไม่แน่ค่ะ
เออเอาไปพักกะตะไหมเดี๋ยวแม่หาติดต่อที่พักให้
โอ้ขอบขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ได้ไหมเดี๋ยว
ได้นี่ติดต่อแม่แอนเลย
เดี๋ยวจะจองเดี๋ยวจองจะแบบว่าจองให้เพื่อนจองโรงแรมที่ที่ที่นั้นได้เพราะว่าเคยทำที่กะตะทำโรงแรม
อ๋อใช่ใช่ใช่
มีมีมีแบบว่าจองห้องพักให้แล้วก็บุ๊กห้องไว้ให้
ให้แม่แอนใจดี
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เออ
เอ่อถ้าถ้าถ้าเราไปเราจะถ้าไม่รบกวนค่ะเรา
ใช่ครับ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
จะติดต่อกับแม่แอนค่ะ
จะเจอแบบขอราคาพิเศษให้
แม่ อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
เข้าใจไหมเมื่อกี้เข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจเก่งเก่งกว่าอะไรกันครับ
ได้ค่ะค่ะได้
谢谢
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ
จะมากันนะคะ
ครับ ขอบคุณครับแอนแหมแม่แอนใจดีใจดี
Few moments later.
คือกะกะเพราหมูกรอบ
อ๋ออันนี้คือกะเพราเหรอ
ใช่กะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบ
ใช่เคยไปเคยไปไทยน่าจะเคยกินเคยเคยกินกับกะเพราไก่กะเพราหมูสับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยหมูกรอบ
หมูกรอบคือ
หมูกรอบก็คือหมูหมูกรอบอ่ะ
脆脆的
对
อ้า
哦
嗯
ว脆皮的那种
哦，
嗯ขอบคุณ 谢谢
ว้าวขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือ这个是什么
沙拉吗？
这个我也
<laughs> 没没事，อันนี้泰语我都不知道叫什么来着，我忘了。
อันนี้猪颈肉ใช่ไหมคอหมูย่าง
คออ๋อ 猪颈肉คอหมูย่าง 猪颈肉คืออ๋อ谢谢
อ่า
这个是绿咖喱。
อันนี้แกงกะหรี่ไก่
โอ
对。
้
แกงกะหรี่ไก่
好丰盛
นี่
ยังมี
มาครบแล้วนะครับมีตำถาดด้วยต้มยำกุ้งน้องพีทน่าจะชอบต้มยำกุ้ง
ใช่ อืมใช่
อ่ะกินเลย
วันนี้หรูหรามากค่ะ
เด็กกินก่อน
ขอบคุณมากค่ะพี่
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้อีกที่หนึ่ง
อ๋อครับขอบคุณมากครับแม่แอน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะแบบว่าเออมันมีความแตกต่างยินดีค่ะความแตกต่างของแกงเขียวหวานของแต่ละที่เราก็อยากให้คนจีนรู้ว่าเออแกงเขียวหวานที่มัน
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นของแท้ๆมันรสแบบนี้รสชาติแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อันนี้จากแม่แอนเลยเนี่ย
วันนี้มีโอกาสไปมากินแกงเขียว
เนี่ย อันนี้ของ
ค่ะได้ได้
หวานที่ไทยแท้
ค่ะได้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณแม่แอนมากครับ
ขอบคุณมากค่
ค่ะยินดี
เอาลองชิมเลยต้องกินให้หมดด้วยนะของวันเนี้ย
ะ ได้
นะ
ต้องกินให้หมด
เคยกินไหมพีทพีทเคยกินมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
เมื่อกี้น้องพีทบอกว่าไงนะอันเนี้ยหอมแดงมันมันสีไม่แดงใช่ไหม
ใช่ แปลกนะ
กินเลยกินเลย
你说的这是洋葱对吗？红的
ใช่หอมแดง
เราเราหมายถึงว่านี่อ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
อ๋อที่ไทยมีไหม
ที่ไทยมีนะมันคืออะไรวะเดี๋ยว คืออะไรครับผมลืมแล้วที่ไทยก็กินนะที่ไทยกับยุน
ที่ยูนนานเราชอบกินอันนี้
ยุนยุนนานคล้ายๆกัน
ใช่
ใช่ไหมอาหารเราคล้ายๆกัน อืมเอาเลย
มันอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เนี่ย
มันจังให้ไว้มา
ฝีมือแม่แอน
คือก่อนหน้านี้เอ่อเราไม่กินอันนี้ค่ะ
อืม
แต่จานนี้อร่อยมากมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วชอบอะไรที่สุด อันนี้หมูกรอบเออพี่ก็ชอบหมูกรอบ
อันนี้หมูกรอบ ใช่
หมูกรอบอร่อยจริง น้องคิดก็ชอบทุกอย่างไหม
อืมแล้วโดยเฉพาะจานนี้ค่ะ
เออ เออแล้วแม่แอนเอาแบบ
จริง
อร่อยทุกอย่าง
ข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ด้วยนะ
อืมขอบคุณมากค่ะแม่
สุดยอด โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากอิ่มตาอิ่มใจค่ะ
อร่อยมากอร่อยพิเศษ
อร่อยพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
มากินอีกป่ะ
อ๋อ
มากินอีกป่ะ
อะไรมา
อะไรมามาหลายครั้ง
ก็ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นมากินอีกรอบหนึ่ง เราเล่นเราเล่นเราเล่น
กี่ร้อย
จะพาเพื่อนมากินอีก
เออพาเพื่อนมากินเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ
แม่แอนแม่แอนใจดี
ใช่ค่ะ
พี่พี่ไต้ฝุ่นก็ใจดีพี่ไต้ฝุ่นพี่ไต้ฝุ่นเป็นเจ้าของร้านแต่ว่า
อ๋อ
พี่เขาน่าจะอยู่ที่ไทยมั้ง
อ๋อ
ใช่พี่เขากลับไทย ก็เดี๋ยวใครจะมากินร้านรักไทยก็มาได้นะ
ใช่ ต้องมานะคะ
ครับสถานีตรงต้าเฉียวสายหก เดินประมาณแปดร้อยเมตรนะครับผมเออไม่ถึงแปดร้อยเมตรหกร้อยเมตรนะครับพูดอะไรต่อวะ <laughs> บางทีก็เป็นอย่างนี้นะพูดไม่รู้ว่าพูดอะไรเมื่อกี้คุยกับน้องคิดกับน้องพีทเนี่ย
ค่ะ
พอดีวันนี้เป็นวันสอบ gaokao หรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยของนักเรียนม.ปลายจีนพอดีก็คือทุกปีเนี่ยเขาจะสอบกันเดือนมิถุนายนวันที่เจ็ดวันที่แปดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เข้าสองวัน
ก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้
ใช่
น้องคิดกับน้องพีทเนี่ยก็ผ่านช่วงเวลา
高考
ชีวิตมัธยมมาอย่าง อย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างยากลำบากใช่ไหม
อืม เข้ม เข้ม เข้มงวดนิดหน่อย
เข้มงวดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่มอปักกิ่งเดี๋ยวให้น้องๆสองคนเล่าให้ฟังนะเดี๋ยววันนี้เราให้น้องสองคนเนี่ยพูดภาษาไทยกันเต็มที่เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปประเทศไทยกันแล้วต้องฝึกซ้อมก่อนที่จะไปไทยกันนะครับ
เค
ขอบคุณมากนะ
พี่พี่เข้มงวดมาก
<laughs> เหมือนเหมือนเราไปเหล่าชื่อไหม เออโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับไป
<laughs>
ทุกคนครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงมหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้วนะตอนนี้แดดแรงมากนะครับสามสิบสามองศา วันที่แปดมิถุนายนแล้วดูภายในมหาวิทยาลัยเขาจัดงานอะไรกันไม่รู้
มันมีการแข่งขันฟุต
แข่ง
ไม่ใช่ฟุตบอล บาสเกตบอล
บาสเกตบอล
น่าจะค่ะ
อ๋อ ก็คือแข่งที่โรงยิมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นการแข่งขันทางมหาวิทยาลัย
อ๋อ
ของ
มหาวิทยาลัยต่างๆในปักกิ่ง
北大运动会还是
应该不是北大运动
ไม่ใช่
大学运动会ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
应该不是大学，应该不是
คือ
อ๋อ
运动会，只是แข่งขัน
การแข่งขันบาสเกตบอล
อ๋อ
เอ่อ ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
อ่า
ของปักกิ่งค่ะ
แสดงว่ามมปักกิ่งเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
น่าจะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเต็มเลย
这个吗？
ตอนเช้ายังไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ตอนเช้ายังไม่มี
มีไหม
好像
ยังไม่มี
没有。
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาร้านกาแฟนั่งนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปคุยกับน้องๆกันหน่อยนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงอาหารหนงเหวียนนะเป็นโรงอาหารที่ผมมากินบ่อยแล้วก็ เมื่อกี้จะเป็นนั่งนั่งร้านกาแฟแต่ว่าคนเยอะนะเกรงใจเขาอายคนนะครับผม ก็เลยแบบว่ามามานั่งคุยกันตรงนี้เดี๋ยววันนี้เป็นวันสอบ gaokao หรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กนักเรียนม หก จีนพอดีแล้วเมื่อกี้คุยกับน้องสองคนอ่ะเขาบอกว่ากว่าจะผ่าน gaokao อะไรมาได้ก็คือชีวิต ค่อนข้างที่จะ ต้องต้องสู้สู้ชีวิตเยอะนะครับผม
ใช่
โอเคน้องพีทคือเป็นคนยุนนานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าแต่ละมณฑลของประเทศจีนเวลานักศึกษาหรือว่านักเรียนม.ปลายจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย gaokao ก็จะมีหมิงเอ๋อหรือมีโควต้าไม่เท่ากัน
ใช่
โดยเฉพาะมณฑลพวกทางภาคใต้ของประเทศจีนยุนนานกวางซีอย่างเงี้ย การที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีนได้เช่นมหาวิทยาลัยปักกิ่งมหาวิทยาลัยชิงหัวก็ต้องแบบว่าเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างยาก
ใช่
ใช่
แต่น้องน้องพิษก็เป็นหนึ่งในในนั้นภาษาไทยคือเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน แต่อันนี้คือเป็นตัวแทนมณฑลเลยไม่ใช่หมู่บ้าน
ใช่
อ่ะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นน่ะ ตอนสมัยสอบม หก สอบเข้ามหาวิทยาลัยปักกิ่งอ่ะ มีข่าวเชิงหรือว่านักศึกษาเอ่อนักนักเรียนม หกกี่คน
คงจะมี
ใน มณฑลยูนนาน
几十万
สี่ว่าก็สี่ห้าหมื่นคนเอ้ยสี่ห้าหมื่น
怎么说来着สี่ห้าหมื่น
ไม่ค่ะ
สี่สี่
แสน
แสน
ห้าแสนคน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
สี่ห้าแสนคน แล้วเราสอบได้เป็นอันดับที่
สี่สิบ
โอ
สี่สิบ
ใช่ค่ะ
้
ก็คืออันดับที่สี่สิบจากห้าแสนคน
โอ้ <laughs> ใช่ค่ะก็เป็นโชคดีค่ะ
เอ่ออย่างเช่นเอ่อเพื่อนพี่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในมณฑลกวางซีข้างๆกับยูนนาน ก็มีคนสอบสี่แสนห้าแสนคนห้าสิบอันดับแรกถึงจะเข้ามามเป่ยต้าหรือว่าชิงหัวได้
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ของเราก็คือ
สี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่
สี่สิบอันดับอันดับที่สี่สิบ
ใช่
อ๋อเก่งมาก
เรารู้สึกว่าเป็นโชคดีนะ <laughs> จริงๆแล้ว
อย่าถ่อมตัว <laughs>
ถ่อมตัวมากเนี่ย คนเก่งเขาชอบถ่อมตัวอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าพอสอบเข้าได้แล้วอ่ะ แล้วทำไมเลือกสาขาวิชาภาษาไทยอ่ะ
เอ่อจริงๆแล้วประกันที่ประกันแรกก็คือเพราะว่าเรามาจากยูนนานแล้วก็เอ่อที่บ้านเกิดของเราก็มีชนชาติไทยหลายคนเราก็อยู่ด้วยกันเอ่อแล้วก็เราก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมและภาษาต่างก็คล้ายคลึงกันกับเอ่อที่ประเทศไทยค่ะก็รู้สึกว่าอาจจะเรียนง่ายกว่าภาษาอื่นๆ
อื
ใช่
ม
อ๋อ ก็คือวัฒนธรรมก็คล้ายกันด้วย แล้วก็แล้วก็แบบว่าซึมซับวัฒนธรรมแบบคล้ายๆกับของไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่แบบไทยๆค่ะ
อ๋อ อ๋อตอบดีนะ ตอบดีนะ ตอบดีถ้าเกิดว่าชมว่าคนตอบตอบคำถามดีว่าไงเมื่อกี้ที่ที่สอนไป
มงลง
มงลง
<laughs> เล่าชีวิตมปลายให้ฟังหน่อย ตอนอยู่มัธยมอ่ะ ก่อนสอบ gaokao อ่ะ ได้ข่าวว่าไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเลยใช่ไหม
ฟังรอใช่
ตั้งแต่เจ็ดเอาเริ่มเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยไหมหรือว่าไง
น่าจะก่อนเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ
หกสี่สิบ
ตื่น
หกโมงสี่สิบ
ตื่นหกหกโมงสี่สิบแล้วก็เรียนตั้งแต่เช้าเอ่อถึงค่ำคืนแล้วก็
อ่า
กี่โมงคะ
凌晨怎么说
สี่ทุ่มไหม十十点
หนึ่งหนึ่งดีแล้ว
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเลยเหรอ
ตีหนึ่งแล้วใช่ใช่ใกล้ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งก็คือหกโมง โอ้
ใช่
หกโมงสี่สิบถึงตีหนึ่ง
ใช่
ไม่หยุด
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไม่ไหวอ๋อ
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องแบบว่ารีบหมดเลย
ใช่
ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องรีบวิ่ง
ไปกินข้าวก็ต้องวิ่งไปห้องน้ำก็ต้องวิ่ง
อ๋อ
ใช่ไปห้องพักก็ต้องวิ่งวิ่งตลอดทั้งวันเลย
<laughs>
วิ่งทั้งวันวิ่งเพื่ออะไรครับ
ก็คือประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาก็คือเวลาทุกวินาทีมีค่าใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่ารีบวิ่งไป
ใช่ใช่ ก็ต้องนั่งอ่านหนังสือทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวหยุดก่อนนั่นแหละครับทุกคนก่อนจะเข้ามหาวิทยาลัยจีนได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเมื่อกี้ที่เล่าให้พี่ฟังว่าตอนที่แบบเอ่อป่วยอ่ะแบบว่าไม่มีแรงเป็นไข้ตัวร้อนอย่างเงี้ยอาจารย์ที่โรงเรียนก็ไม่ให้พักใช่ไหมยังให้มาเรียนแล้วก็ให้อ่านหนังสืออยู่ใช่ไหม
ก็ใช่นะ ก็เพราะว่าใกล้จะสอบ gaokao แล้ว
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าควรจะยืนหยัดอีกต่อไป
อืม
ก็คือพยายาม
ค่ะอาจารย์ก็กลัวว่าถ้าลาน่าจะไม่ทันเราใช่ไหม
จะล้าหลังค่ะใช่
แบบเราใช่ค่ะจะล้าหลังค่ะ
อืมก็คือแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้วิทุกวินาทีทุกเวลาให้แบบว่ามีค่าอ่านหนังสืออย่างเงี้ยก็จะสอบไม่ได้อย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็
ก็
เขาก็หวังว่าเราได้สอบได้ดีนะ แต่ตอนนี้เอ่อ
อืม
สภาพการมันอาจจะต่าง แตกต่างกว่า ใช่
น่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ๆ
อ๋อโอเค
อืม เพราะว่าตอนนี้เอ่ออาจารย์คนจีนก็น่าจะเน้นจิตใจของนักเรียนแล้วค่ะ
ใช่ใช่เพราะปัจจุบันเนี้ยก็คือเขาจะให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่าอะไรสภาพจิตใจ
ใช่ค่ะ
ของนักศึกษานักเรียนมากขึ้นพี่สังเกตดูว่าทุกเทอมหรือว่าทุกปีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบสอบถาม
อืม อืม
เกี่ยวกับอะไรอ่ะอ่า心理测试ใช่ไหมเออก็คือแบบสอบถามเกี่ยวกับสภาพจิตใจว่าเครียดหรือเปล่าเป็นอย่างเอ่อมี
อาใช่ค่ะ
อาการซึมเศร้าหรือเปล่า?
เอ่อมีอาการซึมเศร้าอะไรหรือเปล่าใช่เพราะว่าอัตราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรการเอ่อฆ่าตัวตาย
อื ม
ใช่
ในประเทศจีนก็เยอะใช่ไหมเพราะนักเรียนแบบเรียนเครียดกันมาก
ใช่ ใช่
อ้าวแล้วแล้วของของพีทอ่ะคือตอนตอนที่เรียนอยู่มัธยมก็คือไม่มีโอกาสไปเดินช้อปปิ้งห้างกับเพื่อนไปกว้างเจไปดูหนังอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยใช่ไหม
โดยปกติจะไม่มีค่ะ เพราะ <chuckles> ต้องนั่งอ่านหนังสือ
พักแค่อาทิตย์หนึ่งพักกี่ชั่วโมง
สามถึงสี่
สามสี่ชั่วโมงหนึ่งวัน
ใช่
แล้วแล้วสามถึงสามถึงสี่ชั่วโมงนั้นน่ะทำอะไรตอนพักอ่ะ
นอนล่ะ
นอนใช่ไหม
โอ
ใช่
้
โอ้แล้วมีแบบแอบเล่นโทรศัพท์มีอะไรไหมเล่นแบบให้ดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ห้าม ห้าม
ห้ามจับโทรศัพท์
ห้องถือ
ใช่ ห้ามถือในโรงเรียนค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่โรงเรียนประจำนอนที่โรงเรียนเลย
อืม
ใช่
โอ
อื้ ม
แล้วเป็นไงครับสอบเข้าเป่ยต้าได้ก็คือแบบปลดปล่อยไหม
ก็มีนะ แต่ก็เราก็รู้สึกว่าติดนิสัยช่วงนั้นแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีคนมา มาบังคับให้เราเรียนต่อ เราก็รู้สึกว่า เออ ไม่สบาย หรือว่าอย่างไร
อ่า
หรือว่าไม่คุ้นเคยชิน
อ๋อ
อ่
เอ่อ
อ๋
า
feeling feeling แบบนั้นน่ะ
อ
อ๋อก็คือยังเคยชินอยู่กับการที่ต้องแบบว่าเฮ้ยเราต้อง
บังคับให้เราเรียน <chuckles>
เรียนต้องอ่าน
อ๋
ใช่
หนังสือ
อ
ใช่
อ่าแต่
ก็เข้มงวดกับตัวเองนะ
<laughs>
อ่าแล้วน้องน้องคิดอ่ะน้องคิดอ่ะคือเป็นคนฝูเจี้ยนใช่ไหม
เป็นคนเขาเกี้ยงค่ะ
เป็นคนฝูเจี้ยนแล้วชีวิตมปลายเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะ
สบายใจค่ะ <laughs> เมื่อเทียบกับพี่พีค
สบายใจ
เหมือนกับฟ้ากับดินนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือมันยังไงคือมันจะแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ก็เหมือนกับอันที่จริงค่ะบรรยากาศในมัธยมของเราก็เหมือนกับบรรยากาศในมหาลัยค่ะก็ไม่ต่างกันยังไงค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าอาจารย์ก็เน้นสภาพจิตใจไม่แค่เน้นเน้นเอ่อการอ่านการอ่านหนังสือเรื่องเดียวค่ะให้เราไปออกกำลังกายแล้วก็ไป เอ่อดูหนังไปอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วตอนสอบ
ใช่
gaokao ไม่ไม่ยากเหรออันนี้ต้องคิดคือปอตรีเรียนมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งก็คือเป่ยว่าย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมก็ยากเหมือนกันนะมมนี้ก็แบบเป็นอันดับหนึ่งด้านภาษาของประเทศจีนนะ
ใช่ค่ะแต่เออคุณนายฮกเกี้ยนที่เอ่อเข้าร่วม gaokao ค่ะมีทั้งหมดประมาณสองแสนคน
สองแสนคน
ใช่น่าจะน้อยกว่ามณฑลอื่นค่ะ
อ่าอ่าอันนี้ห้าแสน
ห้าแสน
แต่ก็ยากเหมือนกันแล้ว
อ่า
อืมแต่เรามีคนน้อยกว่าค่ะแล้วก็การแข่งขันจะไม่สูงเท่ากับ พี่พีค่ะ
ที่ที่ยูนนานใช่ไหม
น่าจะใช่
แล้วในโรงเรียนมีคนสอบเข้าเป่ยว่ายได้เยอะไหม
เข้าไปว่าเออน่าจะมีสามคนแต่มีคนสอบเข้ามหาลัยปักกิ่งกับมหาลัยชิงหวาเยอะค่ะมีประมาณ
สามคน อ๋อ
น่าจะสิบถึงยี่สิบคน
โอ้ยเยอะนะเนี่ย
ใช่ค่ะเยอะค่ะ
อ๋อในโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะโรงเรียนค่ะ
อุ้ยเยอะมากแต่ว่าโรงเรียนของพิษเนี่ยมีคนสอบเข้ามหาวิทยาลัยปักกิ่งได้สองคน
ใช่
ก็คือเป็นหนึ่งในสองคนนั้น
ทั้งหมดไม่เกินสิบคน
ไม่เกินสี่คน
ใช่
โอ้โห
สิบคนสิบใช่
สิบคนสิบคน
แต่ตอนนี้เยอะเยอะกว่าแล้ว
อืมโคตรเก่งเลยอ่ะ อ๋อแต่ของของคิดเนี่ยก็คือ สอบมีโควต้าค่อนข้างเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ก็คือให้เทียบกันสองคนนี้ตอนอยู่มัธยมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันคนนี้สามารถมีเวลาผ่อนคลายไปดูหนังไปออกกำลังกายได้
ใช่ค่ะ
คนนี้แม้แต่เวลาจะกินข้าวหรือว่าพักผ่อนยังไม่มีเลย
ใช่
เฮ้ยทำไมมันต่างกันได้ขนาดนี้มันมันขึ้นอยู่กับมณฑลที่เราอยู่ด้วยใช่ไหม
น่าจะค่ะแล้วก็ก็
ใช่
อืม
ขึ้นอยู่กับเอ่ออาจารย์ใหญ่ของโรงโรงเรียนแล้วก็อาจารย์ใหญ่ของเราก็เน้นในการพัฒนาตัวเองค่ะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่แล้วให้เอ่อนักเรียนไปหาทางที่เหมาะสมกับเราที่ที่สุด
อืม
เหมือนกับบางคนน่าจะเอ่อมีทักษะดีในการเล่นเปียโนแล้วก็อาจารย์ก็ให้เขาไปเล่นเปียโนแล้วก็เขาน่าจะเอ่อมีทักษะมีความสามารถที่ดีในด้านนี้ค่ะ
อ๋อมงลงอีกแล้ว
<laughs>
ยังไม่ถามน้องคิดเลยว่าทำไมถึงเลือกเรียนสาขาภาษาไทย
อันที่จริงคือเราอยากเรียนภาษาตั้งแต่มัธยมเอ่อปลายค่ะแล้วก็เอ่อมหาลัยเป่ยว่ายที่เป็นมหาลัยที่สอนภาษาที่ดีที่สุดนอกเอ่อยกเว้นมหาลัยเป่ยต้าค่ะ
อืม
<laughs> โอเค
<laughs> ตอนนั้นจึงเลือกมหาลัยเป่ยว่ายแล้วก็มหาลัยเป่ยว่ายก็แค่เอ่อน่าจะสามสามภาษาให้กับฮกเกี้ยนก็คือหนึ่งคือภาษาญี่ปุ่นแล้วก็สองคือภาษาสเปนแล้วก็สามคือภาษาไทยค่ะแล้วก็เมื่อเทียบกับภาษาอื่นเราเอ่อชอบภาษาไทยมากกว่าค่ะ จะเลือกภาษาไทย
อ๋อ โอเคมงลงอีกแล้ว
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ตอบดีตอบดีทั้งสองคนเลย แล้วทั้งสองคนนี้คิดว่า เรียนภาษาไทยอ่ะ
อืม
ยากหรือเปล่า พอมาเรียนจริงๆแล้วอ่ะ
ก็ถือว่าไม่ยากขนาดเอ่อไม่ยากเท่าที่เขาเรียน
ใช่
French หรือว่าเรียน
อาหรับ
รัสเซียน
อ่า
อ๋อ
รัสเซียใช่
ก็คือพวกภาษาฝรั่งเศสภาษารัสเซียภาษาทางยุโรปเนี่ยจะยากกว่าใช่ไหมในในความคิด
ใช่ใช่
ใช่
ของเราสองคน
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าภาษาไทยเขาใช้ เอ่อเขาเรียนประโยชน์เหมือนกับภาษาจีนใช่ไหม
อืม
อ๋อ
คะ
ใช่
ใช่คล้ายกันมากใช่ไหม
อืมคล้ายกันใช่ค่ะ
ไวยากรณ์ก็คล้ายๆกัน
กันแล้วก็วัฒนธรรมก็คล้ายกัน
แล้วสองคนนี้เร็วๆนี้ก็คือจะไปที่ประเทศไทยแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือสิ้นเดือนกรกฎาคม
ที่
ใช่
ใช่ค่ะไปแลกเปลี่ยนที่จุฬา
อ่าก็คือจะไปอยู่กันสองคนเลย
ใช่ใช่ค่ะถ้า
ทั้งสามคนแล้วทั้งหมดสาม
สามคนเออสามคนก็คืออ่าในสาขาปริญญาโทเอกวิชาภาษาไทยของคิดกับพีทเนี่ยจะมีคนคนจีนอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดสองคน ใช่ค่ะ
ก็คือมีคลาสมีทั้งหมดสามคนไปด้วยกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อแต่วันนี้เขาเขาไม่มาเขาไม่ว่างเนาะ
อืม
ใช่
เอ่อคิดเนี่ยเคยไปไทยมาแล้วไปสิบวันใช่ไหมไปแลกเปลี่ยนสิบวันที่ศิลปากร
ใช่ค่ะ ไม่พอสิบวันไม่พอ
ใช่ครั้งนี้ไปห้าเดือนไงพอแล้ว
<chuckles>
ส่วนของพีทเนี่ยไม่เคยไปไทยมาก่อนเลยไปครั้งแรกเลย
ยังค่ะใช่
อ่าแล้วเอามีมีอยากอยากรู้ว่าทริคฝึกภาษาไทยอ่ะของแต่ละคนอ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างเอาน้องเอาน้องน้องพี่น้องคิดก่อน
ฝึกภาษาไทยยังไงใช่ไหมคะ
เพราะว่าในเห็นบอกว่าไม่ไม่ค่อยได้พูดกับคนไทยเท่าไหร่แล้วฝึกยังไงถึงพูดได้เก่งกันขนาดนี้
เอออันที่จริงตอนนี้ยังยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ค่ะแต่
ถ่อมตัวอีกแล้วอ่า
แต่เออรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราคิดว่าเป็นช่วงที่เอ่อทำให้เราสามารถฝึกภาษาไทยมากที่สุดคือตอนที่เราฝึกงานที่สถานทูตค่ะ
อืมสถานทูตไทยในจีนอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะสถานทูตไทยในปักกิ่งแล้วก็เอ่อเพื่อนร่วมงานต่างก็เป็นคนไทยแล้วก็พูดแต่ภาษาไทยเป็นเป็นภาษาทางการเป็นภาษาทำงานค่ะ
อ่า
แล้วก็ก็ทำให้เราสามารถฝึกฝึกพูดแล้วก็ฝึกฟังฝึกฟังค่ะ
อ๋อโอเคเก่งมากก็คือปีสภาพแวดล้อมมันมีส่วนใช่ไหมอยู่เย็นขวัญจิ้ง
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อก็เลยแบบได้ฝึกน้องพีทล่ะฝึกยังไงอ่ะเพราะ
สำคัญมาก
เราก็โดยปกติเราก็จะฟังข่าว
ฟังข่าวอุ้ยฟังข่าวเลยอ่ะโอ้
ใช่
advance เลยเนี่ย
เพราะรู้สึกว่าถ้าจะฝึกภาษานั้นก็ต้องฟังฟังบ่อยแล้วก็พูดบ่อย
อืม
อืม
แต่ชีวิตประจำวันเราเอ่อเราก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสไปพูดกับคนไทยค่ะ
อื
แล้วก็โดยปกติจะฟังข่าวใช่
ม
แล้วฟังอย่างเดียวแล้วมีการฝึกพูดยังไงอ่ะแบบว่าพูดคนเดียวไหมบางที
ไม่ใช่ค่ะเราก็แค่
พูดในใจ
ใช่พูดในใจ
<chuckles>
พูดในใจ
หรือว่าอ่านอ่านตัวเองอ่านเองค่ะ
อืม
โอเคอีกคำถามหนึ่งก็คือได้ข่าวว่าจะไปไทยเนี่ยนอกจากไปเรียนแล้วเนี่ยเป้าหมายสำคัญคือการไปท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ในที่ต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเอ่อพูดชื่อมาแล้วเนี่ยเผื่อมีแบบว่าสปอนเซอร์เขาเรียกว่าอะไรสปอนเซอร์แบบผู้สนับสนุนในจังหวัดนั้นๆน่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาพักเดี๋ยวให้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะอยากไปไหนกันบ้าง
น่าจะหนึ่งคือภูเก็ตใช่ไหมคะ
อ่าภูเก็ต
ใช่
แล้วก็เชียงใหม่
อ่า
อันที่จริงอยากไปเที่ยวประเทศไทยทั้งประเทศค่ะ
อ๋อก็คือที่จะไปไทยเอ่อเร็วๆนี้เนี่ยคือเอ่อไปเที่ยวเป็นหลักใช่ไหมเรียนเป็นรองใช่ไหม
ใช่
อย่าบอกให้อาจารย์รู้นะคะ
อ๋อโอเค เออถ้าเขาดูคลิปนี้เขารู้หมดแล้ว
<laughs>
อ๋อเราชอบเที่ยวกันแบบไหนเที่ยวแบบภูเขาหรือว่าทะเลอ่าน้องพีชชอบเที่ยวแบบไหน
อืม
เราชอบภูเขาค่ะ
ชอบภูเขา
เขาบอกแล้วเพราะ
ใช่
อ๋อ
ว่าที่บ้าน
ที่บ้านก็มีภูเขาเยอะ
อ๋
อ๋อยูนนาน
แต่ก็รู้สึกว่าที่เอ่อที่ทะเลก็แสงแดดแสงแดดใหญ่ใช่
อ อืม
อืม
รู้สึก
อืม
ร้อนนะประเทศไทยร้อนมากนะ
ร้อนมาก ใช่ใช่ใช่
อ
เราคิดืล่ะทะเลแน่นอน
ม ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านเกิดริมทะเล
อ๋อ
อ๋อฝูเจี้ยน
<laughs> ใช่ค่ะ福
ใช่ใช่
อ่าแสดงว่าสองคนนี้ก็ไปด้วยกันไม่ได้แล้วดิ
建
รอรอเล่นรอเล่นรอเล่น
เที่ยวด้วยไม่ได้เหรอ
อ๋อโอเคก่อนไปนะ ผมลืมเลยว่าผมมี เอ่อคลิปที่ผมไปเจอกับเจ้าลู่ซือ นะเวลาไปเจอกับเพื่อนใหม่เงี้ยผมก็จะเอาให้ดู เพราะว่าเจ้าลู่ซือเนี่ยเป็นดารานางเอกจากประเทศจีนที่ดังมากในประเทศไทยนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหาหาคลิปก่อนตอนนั้นคือไปถ่ายวิดีโอเฉยๆเพราะว่าตื่นเต้นมาก ตื่นตื่นเต้นที่เจอไงเจ้าลู่ซือในมหาลัยครับ
โอ้
เขาอย่างเงี้ย อ๋อ请问一下，呃，你是赵露思吗？
โอ้
知道，呃，怎么说呢？我我可以给给你拍个照吗？可以吗？自自拍。
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ
โอ้ยเรียนรู้เร็วมากใช้คำว่านอยไปแล้วใช่ถูกต้อง
น้อยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีความหวังไหมความหวังแบบว่าเฮ้ยเจ้ารู้สึกจริงเหรอวะ
เราตื่นเต้นอยู่แล้ว
ตื่นเต้นไหมเมื่อกี้
เรารู้สึกว่าโอ้อาจจะอาจจะเป็นอาจจะเป็นจริงนะ
อ่า
เพราะเราชอบเจ้ารู้สึก
อ๋อ
เหมือนกับเราครั้งที่แล้วค่ะ
น้อยอ่ะ
ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เราน้องคิดกับน้องพิษเนี่ยมาออกอีกเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดไปไทยเนี่ยช่วยต้อนรับน้องสองคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันคลิปหน้าต่อ
ต้อง subscribe
ขอ อ่าอ่ะพูดดิอ่ะ
ต้อง subscribe ช่องทางของพี่นะคะ
กดไลค์กดแชร์นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กดกระดิ่งด้วยนะ
สองคนนี้มี Instagram ด้วยนะถ้าใครอยากไปติดตามน้องเขาก็ไปติดตามได้เลยนะอ่ะมี
อืม
Instagram ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน
ค่ะ
ใช่
โอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันที่ไทยนะคะ
บ๊ายบาย